สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องติ๊กเช่นเคยนะคะ อ่ะ ช่องหลานลุงของเก่าสามชัย channel นะคะ เป็นช่องที่คุยกันเรื่องหวยเรื่องสูตร เรื่องสุขภาพเรื่องตัวเลขนะคะ แล้วก็เรื่อง
การมากเนาะ การมาจากที่
แล้วก็เรื่องเฮิร์บสมุนไพรลดน้ำหนักนะคะ อ่าก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อ่าช่อง หลานลุงของเก่าด้วยนะ อ่า ก่อนอื่นที่เราจะมาคุยกันเรื่องฮานอยวันนี้นะคะ พอดีได้หยุดไปคุยกับ ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าเข้าร้าน อ่ะก่อนที่เราจะมาพบกับฮานอยสามฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ เราก็มาคุยกัน ข้อตกลงนะคะ อ่าติ๊กจะทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่าหวยทุกชนิดนะคะ และก็ไม่สนับสนุนพิงสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้ออ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าวันนี้นะน้องติ๊กก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ ขอบคุณสำหรับเพื่อน อ่าที่อ่าคุณเพื่อนอ่าที่น่ารักนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนเฮิร์บสมุนไพรลดน้ำหนักนะคะ ขอบคุณนะคะที่อ่ามารับด้วยตนเองหรือว่าอ่าโทรมาแล้วก็ให้น้องติ๊กส่งให้นะ วันนี้ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง อ่า ก่อนที่ติ๊กจะลงคลิปนี้นะ ยังไม่ถึงบ่ายเลยนะคะ ก็หมดไปแล้วขายไปหมดหมดไปทั้งหมด อ่าสิบ สิบเดี๋ยวนะ สิบห้ากระปุกแล้วนะสิบห้ากระปุกนะคะก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็แค่หนึ่ง หนึ่งแคปซูล หนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้า หรือหลังอาหารมื้อแรกนะคะ ของแต่ละวันเด้อ กินแค่หนึ่งเม็ดนะ กินแค่หนึ่งเม็ดนะคะ วันนี้คุณน้ามา อ้าว อีหลาอีหลามือนี้อีหลาจ้อยจ้อยว่าซั่นเด้ มือนี้อีหลาจ้อยจ้อยว่าซั่นอ่าก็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 โอเคนะคะ ก็โอเคเออ ก็ มีความรู้สึกว่า อ่าเพื่อนคุณเพื่อนที่มารับนะคะ ที่มารับสิบกระปุก รับไปสิบกระปุกก็คุณเพื่อนก็ผอมลงนะคะ จากเก้าสิบ จากเก้าสิบสี่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่แปดสิบสามนะ ด้วยเฮิร์บสมุนไพรลดน้ำหนักเด้อนี่ล่ะ มีคนบอกว่าให้ติ๊กเศร้ากินเด้อเศร้ากินเด้อพอแล้วพอแล้วน้องติ๊กพอแล้วมันจอยแล้วแต่ว่าน้องติ๊กก็ก็คอยขยับขยับ ถอยถอยถอยเพราะว่าก็เพื่อให้ร่างกายมัน มันปรับ ปรับสภาพปรับความสมดุลของร่างกายนะจากที่เขาระบบในระบบอ่าร่างกายในระบบอ่าลำไส้ของเราในระบบกระเพาะเรานะคะให้มัน อ่ามีการอ่าปรับตัวปรับสภาพว่าเออ มันจะไม่ไม่กินแบบทีเดียวตุ้มนะคะมันก็ค่อยๆลดในการกินลดในการกินลดในการกินไปเรื่อยๆนะคะให้มันโอเคก่อนนะ โอเค ก็คุยเรื่องเฮิร์บสมุนไพรเสร็จแล้วเด้อถ้าใครสนใจนะติดต่อได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า คันนี้แหละพ่อ นะคะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยเด้ออ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะกดผ่านก็ได้นะ อ่ะ ก็มาดูนะ ก็มาดูที่ ฮานอยของเรานะคะฮานอยของเรา ฮานอยวันนี้เมื่อวานติ๊กไม่ได้ลงต้องขออภัยนะคะพอดีเมื่อวานติ๊ก เมื่อวานติ๊กไป ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเมื่อวานติ๊กก็ไปทำธุระที่ขนส่งนะ อ่า ฮานอยสามฮานอยวันนี้นะฮานอยสามฮานอย เออคุยกันเรื่องฉลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนดิเมื่อวานนี้ อะไรอ่ะ มันคืออะไร เก้า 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 เจ็ดมันคือสิ่งใดนะคะ อ่าจะไอไอไอหวยที่ติ๊กสรุปให้มันก็มีแปดเก้าเนาะ แปดเก้า มันก็เป็นตัวกลับอีกนะมันก็เป็นตัวกลับอีกนะก็เขาบอกว่าอะไรเลขอั้นเหรอเลขลอตเตอรี่ไม่ค่อยมีเหรอแปดเก้าเก้าแปดเอออ่ะก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วติ๊ก ก็ให้เก้าเจ็ดเหรอมันมีเก้าเจ็ดมันมันเป็นเลขสามตัว เจ็ดแปดเก้าเนาะเจ็ดแปดเก้าเนาะเออก็ ก็ทำยังไงได้ล่ะเนาะเออ เขาบอกว่าไม่ได้ล็อกนะอืมก็เข้าใจนะคะไม่ได้ล็อกก็คือไม่ได้ล็อกนะ ก็คือ ต้องเชื่อนะคะต้องเชื่อเพราะว่าความบริสุทธิ์ยุติธรรมของ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเขาก็มีตัวสแกนเนาะอ่ะก็เขาบอกว่าไม่ได้ล็อกก็คือไม่ได้ล็อกนะอ่ะ มาดูที่ฮานอยของเราเนาะ ก็จบไปที่อ่าหวย รัฐบาลนะ เราก็ดูว่างวดหน้ามันจะออกตัวไหนนะเออก็ก็แฟนคลับก็ส่งมาให้ดูรัวๆเลยนะว่าเออมันมันมาอย่างนี้แหละอ่านะ พูดมากไม่ได้น้ำท่วมปากนะ <laughs> ก็นั่นแหละ อ่ะมาดูที่ฮานอยของเรานะ พูดไปก็ปวดหัว ปวดหัวมาก อ่ะ ฮานอยสามฮานอยนะวันที่สองกันยาหกสามอ่าเราจะมีเฮวันนี้นะคะ อ่าติ๊กมาวันนี้ติ๊กให้ที่นะคะ อ่า ให้ที่ สี่สี่มันจะมีตองในวันนี้นะ ความคิดนะ อ่า ห้าห้าหัวเนี้ย ห้าแปด ห้าสี่ เจ็ดห้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ นะคะอ่ะถ้าใครฟังไม่ทันเด้อก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะคะย้อนกลับไปฟังใหม่อ่า ย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะแล้วก็วิ่งลูดนะคะวิ่งลูดวิ่งลูด วิ่งลูดติ๊กมาที่ตัวนี้นะติ๊กคิดว่าวันนี้มันจะเด่นเด่นเด่นที่วิ่งลูดตัวที่ อ่ะสี่นะคะวิ่งลูดแปดนะคะวิ่งลูดหนึ่งนะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะใครฟังไม่ทันก็ ย้อนกลับไปฟังใหม่นะ อ่ะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเด้อก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ่ามีคอมเมนต์ว่าน้องติ๊กกลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะนะคะกลับมาแล้วก็ฝากด้วยนะฝาก ฝากติดตามฝากชมหน่อยนะคะก็ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆหน่อยนะที่คิดถึงมากเลยนะคะที่คิดถึงคอมเมนต์มากเลยคิดถึงแฟนคลับมากๆนะคะที่กลับมาแล้วฮานอยวันนี้เด้อ อ่ะ ยังไงก็ตามนะอ่าก็มีอะไรก็คุยกันใต้คลิปนะคะอ่าก็ ขอบคุณนะคะที่อ่าแฟนคลับอ่าที่อ่าสรุปตัวเลขออกมานะคะสรุปตัวเลขออกมาให้ให้ให้เพื่อนๆฟังเอ้ยให้เพื่อนๆดูนะคะฟังแล้วก็มาเขียนอ่ามาพิมพ์ในคอมเมนต์ให้นะคะอ่าก็เป็นบุคคลที่อ่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอ่ะ ก็ยังไงก็นี่นะคะ เดี๋ยวติ๊กนั่งติ๊กโชว์ มันอาจจะกลับหัวกลับหางหรือเปล่านะ ก็ยังไงก็อ่าก็แคปไว้เลยนะคะ แคปไว้เลยนะคะอ่าตามตัวเลขนี้เลยนะ อ่าก็ยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ วันนี้วันพระนะคะ วันนี้วันพระ อย่าลืมสวดมนต์ด้วยนะคะอ่าถ้าใครว่างๆ หรือว่าใครไม่มีธุระอะไรยังไงนะคะ ก็อ่าเข้าวัดไปทับวัดเย็นก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปอ่านอนไปนอนจำวัดก็ได้ เอ้ยไม่เป็นเป็นไม่ไม่ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่จำไปจำศีลก็ได้เนาะก็ไปทำวัดเย็น ไปทำวัดเย็นแล้วก็กลับมาอยู่อ่านอนพักผ่อนที่บ้านก็ได้นะคะ ก็อ่ายังไงก็ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะอ่าจงโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีบารมีนะคะ ขอให้ทุกท่านอ่าครอบครัวท่านอ่ามีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อ่าเข้า ดูแลปกปักรักษาครอบครัวของท่านตลอดไปนะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยเด้อและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะหาน้องติ๊กฝากเฮิร์บสมุนไพรลดน้ำหนัก ด้วยนะคะอ่าสอบถามรายละเอียด ก่อนก็ได้นะคะอ่าเข้ามาถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะอ่าสนใจไม่สนใจยังไงก็อ่าค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เอา อ่ารับรู้รายละเอียดเข้าไปเพื่อที่จะประกอบในการตัดสินใจของท่านนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ